ถ้าหลุดเข้าไปในพื้นที่ตอนไหนได้นะครับมูลค่ามหาศาลนะครับมูลค่า
แล้วก็สิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดให้ให้ได้ที่แนวชายแดน ไม่ให้หลุดเข้าไปตอนในของประเทศที่จะสร้างความเสียหายขอให้เคลื่อนที่เร็ว ซึ่งจัดกำลังจากกรมทหารราบที่สิบสามจังหวัดอุดรธานี ได้รับข่าวสารจากพี่น้องประชาชน
ประชาชนนะครับซึ่งตอนนี้ทางปปสเองนะครับก็ได้พยายาม
ผู้บัญชาการกองทัพบก และแม่ทัพภาคที่สอง ได้เน้นย้ำ
มูลค่ายาห้าหมื่น ทางปปสมูลค่าเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยราคายา
เดี๋ยวต้องฝากพี่โยฮะพี่โยตัวนี้อาจจะต้องเข้าไปตรวจสอบ ปริมาณ
จำนวน ห้าหมื่น
โทรเรียนได้เลย
อย่าเข้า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  เดี๋ยวผมเคลียร์เจ้าเจ้าเดี๋ยวใจเย็นหน่อยใจเย็น
เลยข้าง
เอาเออถ้าต้องการหาไฟมาส่องให้ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวได้โทรหาเราดอกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้นะ
ไอ้ไอ้ครับ
ใจเย็นใจเย็นเรา
ใจเย็นเด้อเฮาบ่ต้องหยังเฮาอยู่ได้
ใช่ใช่ กันกัน ต้องให้ช่วย เขาไปเปิด แสดงว่ามันจะออกไปเต็มรถตู้พอดี มันจะมาอีกอยู่ดิเนาะ เออ มองหาอยู่ เอา
ได้พา มาม่า
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ไม่เอา
ต่อไป ทุกหน่วย นอนเฝ้า